พรานใจหิน ประพันธ์โดย ตรัยโศก บทที่3กว่าอาทิตย์เต็มๆหลังจากที่ไอ้วันอาการดีขึ้นมันลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านของไอ้สมดังเป็นลูกเป็นน้องชายหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวพันกันทางสายเลือดในทุกๆวันทั้งคู่จะพากันออกไปที่ป่าหลังหมู่บ้านแต่เช้าบางก็นอนค้างคืนแล้วกลับมาในตอนเช้าอีกวันพร้อมสัตว์ที่ยิงได้ บ้างเป็นไก่ป่าไก่ฟ้าหรือรวมไปถึงกระจงตัวเคืองไอ้สมบอกอย่างภาคภูมิใจว่าไอ้วันศิษย์ของมันคนนี้เป็นเด็กหัวไวสัตว์ป่าชนิดไหนก็ตามที่มันทั้งคู่ถือกลับมาเข้าในหมู่บ้านล้วนเป็นฝีมือของไอ้วันทั้งสิ้น แน่นอนไม่มีใครจะร้อนใจกับพฤติกรรมของมันทั้งคู่เว้นก็แต่หญิงชราเมียของตาที่ตายเพราะควายขวิดตอนเฝ้าสวนนางมาหาไอ้สมทุกวันแรกๆก็ถามไถ่กึ่งอ้อนวอนว่าเมื่อไหร่จะจัดการแก้แค้นให้ผัวนางนานวันเข้าก็เปลี่ยนเป็นกรอกตามองด้วยความเหยียดหยามค่อนแคะคำพูดที่ไม่น่าออกจากปากผู้ที่มีอายุจะพ้นวันพรุ่งยังไม่รู้แน่นั่นเป็นนิสัยส่วนตัวของหญิงชราที่ไม่มีใครชอบใจเท่าไหร่นัก มึงพร้อมหรือยังไอ้วัน แทนคำตอบเด็กน้อยที่บัดนี้แววตาแก้วกล้าผิดกับเมื่อครั้งสมสารหนีตายมาหาไอ้สม ยกปืนแก๊ปที่มันได้รับมาจากพ่อของไอ้ก้อนเล็งไปยังโคนมะละกอต้นหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่เท่าขาแต่แล้วก็ตวัดไล่ขึ้นไปจนถึงยอดแล้วยิงเปรี้ยงปลิดเอาทั้งยอดลงมากองกับพื้นระยะไม่ต่ำกว่า15 เมตรไอ้หวันเล็งยิงในชั่วอึดใจไอ้สมยิ้มด้วยอาการพึงใจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถ่ายทอดให้เข้าไปกระจุกรวมอยู่ในหัวไอ้วันและมันเอาออกมาใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม ดีงั้นเช้ามืดพรุ่งนี้เราจะไปล่าไอ้ควายตัวนั้นกันไอ้สมบอกกระหยิ่มยิ้มย่องหญิงชราเองก็มีสีหน้าพอใจหันหลังกลับหมายจะคืนถิ่นพำนับซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักทว่าไอ้สมเรียกเอาไว้ก่อน จำไว้ให้ดีนะยายผู้ใหญ่อะต้องทำตัวให้เด็กเคารพการที่ยายมาค่อนแคะฉันแบบเนี้ยฉันไม่ชอบการจะขอร้องให้ใครก็ช่วยควรพูดดีๆกาบการคานเข่าเข้ามาได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ข่าวหน้าอย่าเสือกมาวางก้ามด่าทอฉันแบบนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะใช้หัวยายเนี่ยเป็นที่รองปืนไม่ได้เลี้ยงฉันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกยายไม่มีสิทธิ์ แววตาแน่นิ่งเย็นชาจ้องมาชนิดไม่กระพริบนั้นทำให้หญิงชรารู้ว่าไอ้สมพูดจริงชายหนุ่มตรงหน้านี้ไม่ใช่ไอ้สมคนเดิมที่เคยแต่ยิ้มแย่ๆเมื่อถูกบ่นถูกด่าโดยไม่มีเหตุผลอีกต่อไปแล้ว ใบหน้าซึ่งเหี่ยวย่นตามวัยชราซีดจนไม่รู้ว่าจะซีดยังไงยืนทื่อมะลื่อเป็นเสาหินมองตามแผ่นหลังไอ้สมและไอ้วันที่เป็นฝ่ายเดินเข้าบ้านไปจนลับตาคืนนั้นทั้งคืนไอ้วันนอนกระสับกระส่ายไม่สามารถข่มตาหลับได้ภาพของควายตัวนั้นที่ควบทะลุดงหวายเข้ามาและสังหารพ่อแม่มันอย่างไร้ปราณียังคงติดตาตรึงใจอยู่ในมโนสำนึกทางด้านไอ้สมนั่งชันเข่าสูบยามองพระจันทร์อยู่นอกชานอาการพลิกตัวไปมาจนเลือนสั่นอีดอาร์ตของไอ้วันซึ่งห่างกันเพียงฝ่าไม้สับฝากขั้นมันรับรู้ได้โดยตลอดและรับรู้ด้วยว่าในใจของเด็กคนนั้นคลวนถึงสิ่งใดอยู่ ใจดีๆไว้เถอะไอ้วันยังไงซะมึงอ่ะก็ต้องเจอกับไอ้ควายตัวนั้น ยังไงซะไม่มึงก็มันที่ต้องตายแต่ขอให้เชื่อไว้อย่างทำทุกอย่างที่กูสอนจำมันให้ขึ้นใจก่อนมึงจะตายกูจะปกป้องมึงให้เต็มกำลังขอให้เชื่อกู คำพูดลูกทุ่งลูกทุ่งจริงใจของไอ้สม ราวกับเป็นยานอนหลับที่ถูกลมผ่านควันไฟใครก็ตามที่สูดดมเข้าไปจะหลับไหลไปอย่างง่ายดายไอ้วันถอนใจด้วยความโล่งสิ่งต่างๆที่ขบคิดจนหัวแทบแตกพันมาลายหายไปในพริบตาและมันก็หลับไหลไปในเวลาไม่นานเช่นกัน หยาดฝนเริ่มโปรยปลายลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยมันตกตั้งแต่ยามดึกสงัดหนักหน่วงจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นใด ในอาณาบริเวณรอบๆและมาเพลาตอนก่อนรุ่งสางเพียงชั่วโมงเศษนั่นไม่ใช่ปัญหาของการแกะรอยตามที่ไอ้สมคิดควายตัวนั้นบาดเจ็บแม้จะเล็กน้อยจากกระสุนปืนแก๊ปและมันยังเพิ่งสังหารคนไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาฉะนั้นมันจะยังไม่ไปไหนด้วยสัญชาติควายมันคิดว่ายังไงประเดี๋ยวก็มีเหยื่อรายใหม่มาให้มันลับเขามันจะไม่หนีหายไปไหนไล่ฆ่าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในสายตาจนกว่าจะพอใจไม่ก็ตัวมันเองถูกยิงตายมันจะวนเวียนอยู่ในป่าแถบที่ซากศพของพ่อแม่ไอ้วันกองเน่าอยู่เต็มที่ก็กินอาณาบริเวณรอบๆสักไร่สองไร่แต่ถึงยังไงมันก็จะเดินวนเป็นวงกลมและไอ้สมกับไอ้วันจะเริ่มแกะรอยมันจากจุดนั้นนั่นเอง วันเต็มๆที่ทั้งคู่เดินเตร็ดเตร่ไปตามทางดานไอ้สมชี้นกชี้ไม้สั่งสอนว่ายาชนิดใดเป็นพิษต้นไม้ชนิดใดเป็นสมุนไพรและต้องใช้อย่างไรเวลาใด จวบจนใกล้เวลาเย็นย่ำหลังจากที่ทั้งคู่พากันข้ามลำธารตื้นๆและเติมน้ำจนเต็มกระติกก็พากันนั่งพักในลานหินโล่งเตียนไร้พุ่มไม้ใบหนาปิดกั้นตอนหนึ่งซึ่งคั่นกลางระหว่างดงผากและลำธารที่ว่าหากมีตัวอะไรข้ามลำธารมาไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนเราจะรู้ได้เราจะได้ยินเสียงดงผากนั่นน่ะอยู่เหนือลมซ้ำยังแทรกตัวกันหนาทึบลานหินเนี่ยก็สูงชันยากที่จะปีนป่ายขึ้นมาโดยง่ายทำนองเดียวกันถ้ามีอะไรโผล่มาไม่ว่าจะดีจะร้ายมันจะทำให้เรารู้ตัว นั่นคือคำอธิบายยืดยาวที่ไอ้สมให้แก่ไอ้วันเมื่อถูกถามว่าทำไมถึงไม่หาสถานที่อันมิดชิดพรางตัวได้ในการพักผ่อนหลับนอนคืนนี้ซึ่งไอ้วันเองก็หัวดีเข้าใจง่ายโดยไม่ต้องอธิบายซ้ำ ข้าวเย็นวันนั้นเป็นไก่ป่าสองตัวที่ไอ้สมปล่อยหน้าที่ให้ลูกศิษย์คนเก่งไปลองปืนทั้งคู่อิ่มหนำโดยลืมเจียกให้เจ้าป่าเจ้าเขา แม้ไอ้สมจะกลายเป็นคนบ้าระห่ำไม่กลัวใครหน้าไหนแต่เรื่องธรรมเนียมป่ามันไม่เคยละเลยและไม่คิดจะละเลยจนกว่าชีวิตความเป็นพรานของมันจะหาไม่ดึกสงัดผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็วไอ้วันทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มันสามารถกลนเบาๆโดยมีย่ามต่างหมอนและผ้าขาวม้าผืนบางห่มนอนความเป็นจริงที่หลายคนอาจหวาดหวั่นว่าเวลานี้ตนเองอยู่กลางป่าลึกไม่สามารถทำอะไรไอ้วันได้เลย ดวงจันทร์ที่ไอ้สมแงนมองแทบจะตลอดเวลาคล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตกและเริ่มถูกเมฆหมอกบดบังอากาศเย็นขึ้นอย่างรวดเร็วป่าทั้งป่าที่เคยระงมไปด้วยเสียงรีดเร่งเรไรและเสียงน้ำไหลกลับเงียบกริบแบบฉับพลันตามด้วยเสียงไม้หักลั่นโครมคลามเป็นจังหวะเบาๆราวกับอคันตุกะพยายามจะระวังตัวสุดชีวิต ใช่แต่ไอ้สมที่สัมผัสได้แม้แต่ไอ้วันที่ใช้เวลาฝึกอย่างจริงจังเข้มงวดเพียงอาทิตย์เดียวยังรู้ตัวมันลืมตาโพลงดีดตัวขึ้นคว้าปืนแก๊ปข้างกายและง้างนกลอยอย่างรวดเร็ว ใจเย็นๆลดนกลงซะเดี๋ยวลั่นเปี้ยงขึ้นมาหลังกูจะเป็นรูโหว่เปล่าๆคำเตือนนั้นของไอ้สมไม่ใช่การล้อเล่นแม้ไอ้วันจะทำทุกอย่างได้ดีแต่มันเผลอหันปากกระบอกปืนไปทางไอ้สมโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นเมื่อตั้งสติได้จึงค่อยๆลดนกลงด้วยอาการแผ่วเบาช้างน่ะ ไอ้สมพยักพเยิบหน้าไปทางดงผากฝั่งตรงข้ามคงจะมาลงกินน้ำพอเห็นแสงไฟเลยมาดูแก้สงสัยแต่มึงถือปืนเตรียมพร้อมเอาไว้แบบนี้ล่ะดีแล้ว ทำไมเหรอช้างมันจะปีนขึ้นมาเล่นงานเราเหรอ ไอ้วันถามเสียงตื่น เปล่าช้างน่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ไอ้ที่มากับช้างนั่นแหละอันตรายไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือแอบตามมาแต่กินเนี่ยโชยหึงเชียวหนึ่งในโขงตรงดงผากนั่นถ้าไม่ใช่ป่วยก็มีตัวลูกที่ต้องคุ้มกันไอ้ลายเลยตามมาติดๆไอ้ลายเสือลูก เท่านั้นเองไอ้วันกลับมาเป็นเด็กที่ตื่นตูมอีกครั้งใจเย็นๆเสือน่ะเป็นนักล่าที่ไม่โง่ไม่มีเสือที่ไหนย่องตามเหยื่อทั้งที่ตัวเองอยู่เหนือลมหรอกฟังสิป่าผากด้านล่างแตกโครมเมื่อช้างโขลงใหญ่จำนวนยังไม่แน่ใจนักแตกฮือมันส่งเสียงขู่คำรามก้องอาจเป็นแม่แปลกคุมโขลงเสียงพุ่งตะลุยจนดงผากหักโค่นพังทลายแว่วไกลออกไปทางทิศเหนือพร้อมๆกับเสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราดฉุนเฉียวของเจ้าของกลิ่นสาบเสียงนั้นบ่งบอกว่ามันยังไม่ไปไหนความคิดโง่ๆของมันคงปลงใจว่าแสงไฟบนผาหินนั้นทำให้เหยื่อของมันตื่นแน่ละในเมื่อเหยื่อชิ้นใหญ่หลุดไปก็ต้องจัดการกับเหยื่อชิ้นใหม่ซึ่งง่ายกว่ามนุษย์ผู้ก่อกองไฟนั้น มันกระโจนพรวดเดียวโผล่จากดงผากขึ้นมายืนตะงานง้ำห่างจากทั้งคู่เพียงไม่กี่หลากลิ่นสาบปนเน่าโชยมาเข้าจมูกไอ้วันสำลัก แผลเน่าที่ทั้งเลือดและหนองย้อยจากปาก ขนเม่นที่ติดเป็นหนามกระบอกเพชรตามขาหน้าและหน้าอก รวมไปถึงอีก 3-4 แห่งในปากจนมันงับแทบไม่ลงสีขนซีดจางและยังแสดงอาการเหี่ยวย่นนั่นบ่งบอกได้ดีทีเดียวว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเสือโง่ๆที่ปล่อยให้เหยื่อรู้ตัวมันแก่บาดเจ็บและหิวเกินกว่าจะทำใจล่าอย่างเงียบเชียบดังที่เคยเป็นมาเสือโคร่งเป็นสัตว์นักล่าเช่นเดียวกับงูเหลือมแต่มันไม่สามารถลงเลื้อยนอนนิ่งอ้าปากรอให้เหยื่อวิ่งเข้ามาให้กินได้นักล่าก็ต้องล่าต่อให้เจ็บปางตายแต่หิวเมื่อไหร่ก็ต้องล่านั่นเป็นกฎของธรรมชาติการกระโจนขึ้นมาด้วยความสูงร่วม 5-6 เมตรนั่นอาจเป็นการใช้เรี่ยวแรงสุดท้ายของมันแล้วก็เป็นได้ไอ้สมสังเกตจากเนื้อตัวที่สั่นเทาการหายใจกระเซาและอาการโงนเงนแต่ก็ยังพยายามขืนตัวไม่ให้ล้มของเสือชราตรงหน้าสมแล้วที่เป็นเจ้าป่ามึงเกิดมาแล้วอยู่อย่างห้าวหาญแม้เวลาจะตายก็ยังตายอย่างห้าวหาญไอ้สมพึมพำเบาๆยกปืนของตัวเองขึ้นเล็งจ้องเข้าไปในตาสีอำพันสะท้อนกองไฟของอีกฝ่ายราวกับว่าในห้วงไม่กี่นาทีนั้นทั้งคู่สนทนากันในใจเจ้าป่าอุทธรขอให้ปลิดชีพมันเสียให้พ้นทรมานและขอให้สมศักดิ์ศรีและไอ้สมก็ตอบกลับสั้นๆว่า ได้ ด้วยความเคารพต่อศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายเช่นกัน เสียงปืนแผดลั่นเพียงนัดเดียวเสือชราผงะถอยหลังนิดหนึ่งและล้มลง ลูกตะกั่วทั้ง9 เม็ดเปิดกะโหลกของมันจนแหงนวิ่นสิ้นทรมานไอ้สมลุกขึ้นไปหาทรุดตัวลงนั่งข้างๆซากเสือ ถอนเอาขนเม่นเส้นหนึ่งทิ้งกล่าวแผ่วเบา สมศักดิ์ศรีของมึงแล้ว เราจะไม่เอาหนังมันหรือหนังเสือผืนนึงเห็นว่าราคาหลายบาทอยู่ ไม่อะ มันไม่ได้ตายเพราะเหล่าล่ามันไม่ได้ทำร้ายใครมันตายอย่างสมศักดิ์ศรีของนักล่าศักดิ์ศรีของนักล่าที่มันแบกใส่บ่ามาไม่รู้กี่ปีมาเถอะช่วยกันดันศพของมันลงจากผาหินนี่ดีกว่าทนนอนเหม็นทั้งคืนเสียงโครมคลืนเมื่อซากเสือไม่ต่ำกว่า 6-7 ศอกถูกดันให้ร่วงลงไปยังป่าผากด้านล่าง แล้วเวลาครึ่งคืนหลังจากนั้นก็ผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกเลย ทันทีที่เห็นเส้นลายมือทั้งคู่มุ่งตรงขึ้นเหนือเพื่อไปยังจุดที่พ่อแม่ไอ้วันถูกฆ่าตาย ธงของการล่าจะปักและเริ่มจากจุดนั้นครั้งนี้ไอ้สมเร่งฝีเท้าจนไอ้วันต้องอ้าปากหายใจช่วยความอบอวลจนแทบจะลมจับสลับเย็นเยือกของผืนป่าทำให้ไอ้วันซึ่งไม่คุ้นชินนักกับการเดินทางไกลโดยไม่มีความตื่นตัวเป็นที่ตั้งถึงอย่างนั้นมันก็ไม่แสดงความอ่อนแอให้เห็นนอกจากเสียงหอบหายใจถี่แล้วมันไม่บ่นหรือร้องโอดโอยเลยสักนิด จู่ๆไอ้สมก็หยุดนิ่งทรุดตัวลงกับพื้นทำสัญญาณมือให้ไอ้วันหยุดตามและเงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้สัญญาณนั้นมันรู้ดีมีบางอย่างเกิดขึ้นและมันไม่ควรเอ่ยปากถามใดๆถ้าไอ้สมไม่เริ่มก่อน มันอยู่แถวนี้จริงๆมันอยู่มันยังไม่ไปไหนไอ้สมบอกหันหน้ามามองลูกศิษย์ตัวน้อยเผยรอยยิ้มแสยะเหี้ยมลอยเนี่ยยังใหม่และนั่น ไอ้สมบอกอีกชี้มือไปยังพุ่มหญ้าเตี้ยๆตอนหนึ่งขี้ของมันยังใหม่เยี่ยวยังเป็นฟองอาจเดินวนเวียนล่วงหน้าเราไปไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ ตามเลยใช่ไหม ไม่ ไอ้วันตีหน้ามึนราวถูกตบด้วยรองเท้าช้างดาวเมื่อได้ยินแบบนั้นเราจะล่ามันที่นี่มึงขึ้นไปอยู่บนนั้นอยู่ให้นิ่งและก็เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ปืนยัดแต่ลูกโดดอัดดินเยอะๆอย่างที่กูสอนถ้ามันโผล่มายิงเข้าซอกขาหน้าหรือไม่ก็ถอยกลับไปกลางตัวสักคืบไม่ก็ก้านคอหาจังหวะยิงให้ได้เอาให้มันชะงักในนัดเดียวถ้ามันไม่ตายกูจะซ้ำเองแล้วพี่สมจะไปไหน ไปล่อมันมาให้มึงไงไอ้วันน้องรัก แล้วเมื่อมึงกำจัดมันได้ต่อให้ใครจะว่ายังไงก็ช่างมึงเป็นพรานแล้วไอ้สมบอกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มมือหยาบกร้านขยี้ศีรษะของไอ้วันจนผมหยักโศกของมันยุ่งเหยิงตกลงกันแค่นั้นไอ้วันก็จัดการสะพายแล่งปืนแก๊ป และรีบปีนป่ายไปตามลำไม้ลวกที่ขึ้นเป็นกอด้านหลังจากนั้นซุกตัวอยู่ยังตำแหน่งที่สามารถขยับตัวได้โดยไม่ทำให้ทั้งกอสั่นไหวหรือรั่นอีดอาร์ตเป็นที่สังเกตและยังต้องเป็นจุดที่สามารถมองเห็นด้านล่างได้อย่างชัดเจนเล็งยิงควายป่าบ้าเลือดได้โดยไม่ติดกิ่งก้านสาขาใดๆมาบดบัง เมื่อเห็นว่าลูกศิษย์ซึ่งในใจปรงใจว่าเป็นน้องรักดังสายเลือดเดียวกันนั่งอยู่ในอาการที่พร้อมแล้วสำหรับสถานการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไอ้สมลุกขึ้นยืนและก็ทำการซึ่งพรานป่าทั่วไปไม่ทำและห้ามนักหนานั่นคือการเอะอะโวยวายเหวี่ยงมือเหวี่ยงไม้หักกิ่งก้านสาขาของพุ่มหนาหญ้าใดก็ตามที่เอื้อมถึงพร้อมกันนั้นก็สับเปลี่ยนกระสุนปืนจากลูกเก้าเป็นลูกร้อยยิงไปพุ่มนั้นพุ่มนี้ 2-3 นัดดังสนั่น การกระทำนั้นเขาเรียกว่าป่าแตก ทุกอย่างที่ทำไปนั้นมีเพียงเหตุผลเดียวเพื่อล่อไอ้ควายป่าหน้าแด่นออกมาหากมันอยู่ใกล้ๆการหักกิ่งไม้โผงผางจะทำให้มันสนใจแต่หากมันอยู่ไกลเกินไปเสียงปืนที่ยิงแบบมั่วซั่วนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นลูกตะกั่วจากปืนแก๊ปที่บ่มหนังอยู่คงแสบร้อนเผาๆเมื่อได้ยินเสียงกัมปนาทและมันคงแล่นมาด้วยเรี่ยวแรงและโทสะมหาศาล กะว่าเจอหน้าไอ้คนที่ถือปืนเมื่อไหร่จะขวิดให้ไส้แตกและนั่นล่ะคือสิ่งที่ไอ้สมต้องการไอ้สมหยุดนิ่งจากการกระทำทุกอย่างทรุดตัวลงนั่งนิ่งรอดูสถานการณ์และมันเป็นไปตามคาดเสียงหายใจฟืดฟาดแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นพร้อมอาการป่าไม้น้อยใหญ่หักโครมครามลั่นมาจากทางเหนือซึ่งเป็นจุดที่ซากศพพ่อไอ้วันกองเน่าอยู่ ไอ้สมยิ้มเหี้ยมกะทิศทางที่ควายตัวนั้นจะโผล่มาแล้วซุกตัวอยู่ยังพุ่มใดพุ่มหนึ่งเพื่อหลบซ่อน ไม่ถึงนาทีหมอดำทะมึนย่อมย่อมผู้เคยสังหารพ่อแม่ไอ้วันก็ปรากฏตัวออกมามันยกปืนขึ้นประทับเล็งทันทีด้วยอาการสั่นเทิมภาพความตายของพ่อและแม่ปรากฏขึ้นตรงหน้าฉายทับภาพควายป่าตัวทะมึนที่หันข้างให้จุดตายทุกอย่างอยู่ที่ไอ้สมบอกไว้เผยรอรับลูกกระสุนอย่างครบถ้วนทว่าไอ้วันประหวั่นเกินกว่าจะเหนี่ยวไกควายป่าผู้ไม่รู้ชะตากรรมยืนนิ่งแหงนหน้าสูดหากลิ่นเหยื่อจังหวะนั้นคำพูดก่อนหน้านี้ที่ไอ้สมบอกก็ผุดเข้ามาทำลายความลังเลทุกอย่างของไอ้วัน เมื่อมึงกำจัดมันได้ ต่อให้ใครจะว่ายังไงก็ช่างมึงเป็นพรานแล้ว ทันทีนั้นความลังเลอาการประหวั่นภาพมืดมนมัวหมองใดๆมลายหายไปไอ้หวันจ้องสีข้างควายใหญ่นิ่งเขม็งผ่านศูนย์ปืนมันจ้องจนแทบจะทะลุหนังหนาๆดำทะมึนจนเห็นปอดตับไตและหัวใจที่เต้นตุบๆของควายตัวนั้นและเสี้ยววินาทีต่อมา ไอ้วันเหนี่ยวไกพร้อมๆกับที่ผ่านท้ายปืนถีบจนหงายท้องหากไม่ได้ลำไม้ลวกทั้งหลายรองรับไว้คงต้องลงไปคอหักตายเป็นแน่ควายป่าร่างสะท้านวูบหนึ่งยืนนิ่งและล้มโครมลงตาเบิกค้างไม่มีการซ้ำไม่จำเป็นอีกต่อไปลูกโดดนัดนั้นของไอ้วันรุนแรงพอจะเจาะทะลุหัวใจควายฆาตกรตายลงในทันทีไอ้สมซุ่มดูเหตุการณ์ทุกอย่างความจริงแล้วจังหวะที่ไอ้วันลังเลมันมีโอกาสยิงแสกหน้าควายบ้าตัวนั้นได้สบายแต่ทว่ามันไม่ทำหากการตายของควายตัวนี้เกิดจากน้ำมือไอ้สมมันจะไร้ความหมายไม่ใช่ต่อตัวมันแต่เป็นตัวไอ้วันเองกระสุนนัดเมื่อครู่ทำลายกำแพงทุกอย่างไอ้วันจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นับจากวินาทีนี้จะเอายังไงต่อกับมัน ฉันต้องการหัวและก็เลือดของมันนิดหน่อยไอ้วันตอบสั้นๆห้วนๆไอ้สมส่งมีดพรานอาถรรพ์ให้ทันทีที่ไอ้วันสัมผัสด้ามมันถึงกับเข่าทรุดร่างสั่นสะท้านไอ้สมไม่บอกว่าเป็นด้วยเหตุใดและไอ้วันเองก็ไม่อยากรับรู้ด้วยมันกัดฟันกำด้ามมีดจนแน่นแทงคอกรอกเลือดควายตัวนั้นใส่กระบอกไม้ไผ่จนพอ เท่าที่ต้องการจากนั้นบั่นหัวขนาดมหึมาใช้เชือกป่านที่พกมาด้วยผูกสะพายขึ้นหลังน้ำหนักของหัวควายเล่นเอาแอ่นหน้าแอ่นหลังแต่มันทนได้ทุกๆกระบวนการไอ้สมไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งใดๆเลย พ่อแม่ฉันจัดการแก้แค้นให้แล้วนะ ตอนนี้ฉันไม่ใช่เด็กที่พ่อแม่ต้องห่วงอีกต่อไปแล้วไปสบายไปอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควรไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องห่วงฉันอีกต่อไปแล้วนะไอ้วันนั่งคุกเข่ารินเลือดควายจากกระบอกลงพื้นดินที่เปียกชื้นและส่งกลิ่นเหม็นหืนเน่าคลุ้งตรงหน้าทั้งหนอนและแมลงวันตอมหึง รุมถึงซากเน่าของเศษเนื้อหนังเครื่องในที่เคยเป็นมนุษย์สองผัวเมียไอ้สมยืนมองอยู่ห่างๆและห่างออกไปอีกทาง ร่างตะคุ่มของหญิงชราซึ่งมันจำได้ว่าคือพ่อแม่ของไอ้วันยืนเคียงกันสะอื้นไห้ทั้งคู่ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เพราะบางสิ่งบางอย่างในตัวไอ้สมน่ากลัวเกินไป ไม่ต้องห่วงฉันจะ